ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปราสาททองนิวครับ ธรรมะสาระบันเทิง อนุรักษ์ศิลปะ ประเพณีครับ กรุณาอย่าลืมกดแชร์ กด ติดตาม หรือกด Subscribe เพื่อ ให้ผู้จัดทำได้มีกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ
เมื่อตอนเช้าเคล้าชื่นระรื่นรส พอสายหมดลมลับลงดับขัน เมื่อตอนสายได้สนุกสุดสุขครัน พอบ่ายพลันชีวาตลงขาดรอน เมื่อตอนบ่ายลายล้อมพร้อมหน้าญาติ พอเย็นขาดชีวาลงคาหมอน เมื่อตอนเย็นเล่นสนุกไม่ทุกข์ร้อน พอค่ำมอนมวยมิตรอนิจจัง ขอนอบน้อม แด่พระศรีพระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำ คุณพระธรรมผู้สูงเลิศ คุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐก็เกิดเป็นพระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพ พระครูปริยัติกิจธรรมรงค์ รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ เจ้าอาวาสวัดกลางสุรินทร์ประธานฝ่ายสงฆ์ แล้วก็พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพ แล้วก็ขอเจริญพร คุณโยมทุกคนท่านสาธุชนทุกท่าน ที่ได้เฉลี่ยโอกาสอันมีค่า สละเวลามาร่วมบุญกันในวันนี้ณเบื้องหน้าบนจิตกาธาน บนชาปสถานแห่งนี้ ได้บรรจุร่างก็คือ ชายวัยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวก็คือนายสิทธวี พันศรีผู้วายชน ซึ่งจากไปด้วยอาการอันสงบ เป็นเหตุให้ พ่อแม่พี่น้องญาติมิตรสหายได้เกิดความเศร้าโศกเสียใจ ต่อการจากไปในครั้งนี้ ก็ได้มาร่วมช่วยกันในงาน ตั้งแต่ที่บ้านแล้ว มาวันนี้ก็ก่อนจะมีการสลายร่าง ก็เราก็มาร่วมกันอีกคราหนึ่ง เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น กับบุคคลที่เรารักทุกคน แต่ทุกคนนั้นก็ต้องเจอเจอ หนีกันไม่ได้ เพราะว่าความตายนั้น ต้องเกิดขึ้นกับทุกคนอย่างแน่นอน แล้วแต่เหตุแต่ปัจจัย แล้วแต่บุญนำกรรมแต่งว่าใครจะไปก่อนไปหลังก็เข้านั้นเอง มีบทบาลีบทหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ชีวิตตังพยาธิกาโลจะ เคหะนิเขปนังคติ ปัญเจเตชีวโลกัสมิงอานิมิตตานะ นายเร ซึ่ง แปลเอาไว้ว่าชีวิตของคนเรานั้น อยู่ในฐานะห้าอย่างห้าประการที่ พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่าหนีก็ไม่ได้ เราได้หนีกันไม่พ้นนะคุณโยมห้าอย่างห้าประการนี้ ก็คือหนึ่งชีวิตตังชีวิต สองพยาธิโรคภัยไข้เจ็บ สามกาโลจะคือการเวลา สี่เคหะก็คือสถานที่ที่เราจะลงไปนอนทอดร่าง ห้าก็คือคติที่หมายหลังจากที่ เราถึงแก่การสิ้นชีวิตแล้ว ห้าอย่างห้าประการนี้คือ กำหนดรู้ไม่ได้ ทายก็ไม่ออกแล้วก็บอกไม่ถูก เพราะฉะนั้นวันนี้นี่เราก็จะมา ได้เรียนรู้ด้วยกัน ไปไปพร้อมๆกัน เกี่ยวกับชีวิตห้าอย่างห้าประการในครั้งนี้ วัตถุหนึ่งที่ว่าชีวิตต่างก็คือชีวิตนี้นั้น เราทุกคนทุกท่านได้ชีวิตมาแล้ว เราทุกคนทุกท่านไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นเช่นไร จะยากดี มีจน จะสุขสบายจะสมหวังหรือผิดหวังนี่ ไม่มีใครจะรู้ได้เลยคุณโยมว่าเออจะต้องชีวิตจะต้องเป็นไปแบบนั้น อาจจะต้องเป็นไปแบบนี้ จะต้องสมหวังแบบนั้นจะต้องสมหวังแบบนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องของอนาคตอย่าไปคาดหวังมาก เหมือนกับเราคาดหวังไว้กับบุคคลที่เรารักไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาหรือลูกคาดหวังกับเขาไว้อย่างสูงว่าจะต้องให้ได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ บางทีมันไม่ได้อย่างหวังมันเกิดความทุกข์แก่ตัวเราคุณโยมเกิดความทุกข์เพราะนั้นคือเรื่องของอนาคตเราสร้างเหตุปัจจุบันให้ดีก็พอแล้วสร้างเหตุปัจจุบันดีเราอยู่กับปัจจุบันมันก็ดีแล้วอย่าไปคาดหวังกับอนาคตให้มากถ้าเกิดมันไม่ได้ดังหวังแล้วมันก็เกิดความทุกข์คุณโยม เกิดความทุกข์แก่ตัวเราโศกเศร้าเสียใจไม่ได้ดังใจ แก่ตัวเรานี่คือชีวิตตังพยาธิ ข้อที่สองคือพยาธิคุณโยม โรคภัยไข้เจ็บ ในตัวของเรานั้นมีทุกคนทุกท่าน เชื่อว่าทุกคนทุกท่านนั้นมีรอแต่เวลาที่ประทุขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นโรคทางกาย หรือโรคทางใจนี่มีหมดทุกคนคุณโยม ไม่ว่าใครก็ต้องมีไม่ว่าจะเป็นโรคทางกาย โรคทางกายทุกวันนี้เราก็เห็นมากมายไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดัน โรคนี้โรคทางกายมีหมดทุกคน บางคนบางท่านต้องอาศัยอยู่อาศัยยาไปรักษามาเอามารักษาตัวเอง บางคนบางท่านก็ต้องพึ่งพายารักษาตลอดชีวิตนะ บางคนบางท่านก็รักษาหายบ้างรักษาไม่หายบ้างตามเหตุตามปัจจัยบางคนก็ต้องอาศัยยาตลอดชีวิตในการที่ให้ดำรงอยู่ได้ต้องอาศัยยาให้มาบรรเทาหายบ้างไม่หายบ้างก็ตามเหตุตามปัจจัยนี่ก็โรคทางกาย ส่วนโรคทางใจนี่ก็มีอีกทุกคนโรคทางใจเนี่ยโรคทางใจ ไม่ได้ดังใจนะได้สามีภรรยาก็ไม่ได้ดังใจเกิดความทุกข์ลูกหลานไม่ได้ดังใจนี่เกิดความทุกข์แก่ตัวเราไปคาดหวังมากโอ้มันเกิดทุกข์ให้เราย้อนพิจารณาดูตัวเราเองคุณโยมโรคทางกายทางใจนี้ย้อนตัวเรามันเป็นแบบนี้เองมันเกิดมาก็แบบนี้มันมีติดตัวเรามาตลอดนั่นแหละคุณโยม ไม่มีใครหรอกที่จะไม่มี มันเป็นเหตุของมันอย่างนั้นเองเพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้แล้วก็ต้องพยายาม ทำใจให้ได้เกี่ยวกับโรคแบบนี้ อยู่กับมันให้ได้ดูแลสุขภาพเราให้ดีเสพแต่สิ่งที่ดีๆเข้าสู่ร่างกายของเราเข้าสู่จิตใจของเราอันไหนสิ่งที่ไม่ดีก็อย่าไปรับเข้ามาสู่ร่างกายสู่จิตใจ เราก็ต้องมีวัคซีนป้องกันตัวเราด้วยสร้างเหตุสร้างปัจจัยมาป้องกันตัวเราให้มันดีถ้าเราสร้างเหตุสร้างปัจจัยดีแล้วก็ต้องดีความดีเกิดขึ้นมานี่คือชีวิตทางพยาธิข้อที่สามคือกาโลจะ ก็คือ การเวลา ที่เราจะเจ็บที่เราจะจากเราทุกคนทุกท่านเรารู้วันเกิดเกิดมาก็มีใบสุทธิบัตรแจ้งใบเกิดแต่วันตายไม่มีใครรู้นะคุณโยม ไม่มีใครรู้ได้เลยมีแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นที่รู้ว่าวันที่จะดับขันธ์ตอนไหนแต่พวกเราไม่รู้นะ เรารู้แต่วันเกิด แต่วันตายไม่มีใครรู้เลยมันเป็นเรื่องของอนาคตนี่ อย่างที่ขึ้นกลอนบทแรกว่าเมื่อตอนเช้าเขาเชื่อเรื่องรถอะไรคุณโยม นี่ เรารู้แต่วันเกิดเราไม่รู้วันตายว่าจะตายตอนไหน บางคนบางท่านก็ยังเห็นเอออยู่กันดีสบาย ก็ไม่แน่บางทีอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้อาจจะเกิดความตายแก่ตัวเราขึ้นมาก็ได้เพราะฉะนั้นความตายนี่มันรอเวลารอเราอยู่ตลอดเวลาถ้าเราประมาทนี่ก็จะเกิดความตายแก่เรา ยิ่งเราขับรถหรือทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเครื่องจักรหรือรถรานี่ก็อันตรายเกิดขึ้นแก่ตัวเราถ้าเราประมาท เพราะฉะนั้นนี่เป็นเป็นเรื่องของอนาคตคุณโยมเรากำหนดรู้ไม่ได้เลยแล้วก็ทายไม่ออกแล้วก็บอกไม่ถูกว่าเรานี่จะตายตอนไหนตายเวลาไหนนี่คือ จุดพยาธิกาโลจากการเวลาข้อสี่คือเคหะนิเขปนังคือสถานที่ที่เราจะลงไปนอนทอดร่างที่เราจะ นอนทอดร่างในการที่เราจะจากโลกนี้ไปเนี่ยเรารู้ว่าเราจะเกิดเกิดที่โน้นเกิดที่นี่เรารู้เราทุกคนทุกท่านรู้ว่าเกิดเกิดที่โรงพยาบาล บางคนบางท่านเนี่ยเกิดที่โรงพยาบาลก็มานอนตายที่บ้านก็มี บางคนบางท่านเกิดที่บ้านก็ไปตายที่โรงพยาบาลก็มี บางคนบางท่านเกิดที่จังหวัดนี้จะไปตายจังหวัดอื่นนี่ก็มี บางคนบางท่านนี่ลูกเศรษฐีเกิดบนคฤหาสน์ใหญ่โต ก็มานอนตายกลางถนนก็มีเยอะแยะคุณโยมช่วงเรื่องกับความตายอย่างช่วงเทศกาลจะเห็นเกี่ยวกับเรื่องของความตายนี่เยอะอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะนี่ความตายนี่ แม้แต่สัตว์บางประเภทเห็นไหมคุณโยม กุ้งหอยปูปลาเราเห็นว่าว่ามันคิดว่ามันเกิดในน้ำเนี่ยมันจะต้องตายในน้ำแน่นอน แต่ที่ไหนได้บางทีมันก็มาตายบนกระทะหม้อข้าวหม้อแกงของเราก็มีเยอะแยะนี่นี่คืออนาคตของความตายนี่สถานที่เราจะลงไปนอนทอดร่างตายนี่เราไม่รู้นะคุณโยมว่าเราจะลงไปนอนทอดร่างตรงไหนจะสิ้นลมตรงไหนอย่างผู้วายชนนี่ท่านก็สิ้นลมที่นู่นกลาง ข้างทุ่งนาตอนไปเกี่ยวหญ้านี่คือโรคภัยไข้เจ็บมันน็อกก็ เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายได้คุณโยมนี่คือ ไม่สามารถที่กำหนดรู้ได้เลยเกี่ยวกับความตายสถานที่ที่จะลงไปนอนทอดร่าง ในร่างกายนี้อัตภาพนี้ แล้วก็ข้อประกาศสุดท้ายคือคติที่หมาย คติที่หมายจากที่เราตายไปแล้วจะไปที่ไหนตายแล้วไปไหนตายแล้วจะไปไหนนี่ไม่รู้นะคุณโยมตายแล้วไปไหนนี่ แต่มาก็บอกไม่ได้ว่าตายแล้วไปไหนก็แล้วแต่เหตุแต่ปัจจัยก็ว่าที่จะไปก็มี สอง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 สถานที่แต่ว่าการตายก็เรียกการย้ายบ้านคือย้ายจากหมู่บ้านสุคติหรือหมู่บ้านทุคตินี่ถ้าเราทำความดีทำบุญกุศลไว้มากนี่เราก็จะไปหมู่บ้านสุคติ ก็คือโลกสวรรค์ที่เราทุกคนทุกท่านปรารถนาว่าที่เราทำบุญแล้วจะไปที่สุคติไปที่ที่มีความสุขเนี่ยเราปรารถนากัน ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญที่หมู่บ้านนี้ ซึ่งต่างจาก หมู่บ้านทุกขติก็จะมีแต่ความทุกข์ ก็ตกตกไปในอบายอบายภูมิอบายก็คือ สถานที่ที่ไม่เจริญภูมิก็คือที่ไปไปในสถานที่ที่ไม่เจริญมีแต่ความทุกข์ร้อนมีแต่ความยากลำบากคุณโยมนะความยากลำบากมันจะเป็นนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานถ้าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ยังดีหน่อยถ้าอยู่กับคนเลี้ยงที่ดีๆก็สบายหน่อย มีคนหาข้าวโบกควายก็มีคนหาหญ้าหาอะไรให้กิน อย่างอื่นก็มีอย่างพวกแมวพวกอะไรสุนัขไหนก็มีคนหาให้กินเยอะแยะมากมายก็จะก็ยังดีหน่อยนะแต่ถ้าตกไปในที่นรกนี่ก็อันตรายคุณโยมโอ้ประการเวลามันยาวนานมากซึ่งต่างจากสวรรค์แต่ละชั้นแต่ละชั้นนี่ก็ต่างกันอีก ต่างกันอีกมากคุณโยมเพราะว่าสวรรค์แต่ละชั้นสวรรค์นั้นมีหกชั้นด้วยกันแต่ละชั้นการเวลาก็จะต่างกันอีกอย่างสวรรค์ชั้นต่ำสุดคือชั้นจาตุมนั้นท่านว่ามีอายุอยู่ห้าร้อยปีทิพย์ มีอายุก็คือห้าร้อยปีทิพย์คือหนึ่งวันของโลกสวรรค์นี้โลกมนุษย์เรานี่ห้าสิบปีแล้ว เขาแค่หนึ่งวันเองโลกมนุษย์เราห้าสิบปีนี่สวรรค์ชั้นต่ำสุดแล้วนะ ส่วนชั้น ดาวดึงส์นี่ ชั้นชั้นดาวดึงส์ก็มีอายุหนึ่งร้อยปีทิพย์ เขาหนึ่งวันเราก็หนึ่งร้อยปีนี่การเวลามันจะต่างกันอีกยิ่งยาวนานคุณโยมเพราะฉะนั้นนี่เราอย่าประมาทกับชีวิต นี่เรามาเราก็อย่าประมาทกับชีวิตว่าเรานั้นเออจะต้องมีอายุยืนยาวนี่ไม่มีใครรู้ได้เลยคุณโยมเพราะฉะนั้นให้เราเตรียมเตรียมอะไรล่ะเพราะว่าเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมแบงก์ก่อนจะออกเดินทางวิธีวิธีเตรียมท่านบอกเอาไว้ว่าให้เรานั้นละห่วงนอกสำรอกห่วงใน นึกถึงพระไตรมั่นในพุทธคุณ ละห่วงนอกก็คือห่วงที่เป็นพันธนาการผูกรัดตัวเราไว้อย่างที่ว่า บุตโตคีเว สามีภรรยาหัตเถทนังปาเทนี่ บุตรนั้นก็เหมือนกับ ห่วงผูกคอ สามีภรรยาก็เหมือนกับห่วงผูกข้อมือเรา ส่วนทนังปาเทก็คือทรัพย์สมบัติก็เหมือนกับห่วงที่ผูกเท้าเราถ้ารู้จักละบ้างมันเป็นทรัพย์ภายนอกจริงอยู่มันเราสามารถมีเอาไปใช้กับประโยชน์ได้แต่มันจะติดตัวเราไปได้ไหมนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเรานำทรัพย์นั้นมาใช้เกิดประโยชน์มันก็จะมีประโยชน์มากมายมหาศาลแต่ถ้าเรามีเราทำให้เกิดประโยชน์มันก็อันตรายนั้นเพราะว่าเราตายเราก็ไปแต่ตัวดวงวิญญาณของเราแค่นั้นเองมันก็ไปสู่ภพภูมิใหม่ ทรัพย์สินเงินทองที่เรามีด้วยกันทุกคนทุกท่านมากมายไม่ว่าจะเป็นบ้านช่องใหญ่โต รถราที่ไร่ที่นามากมายเอาไปไม่ได้เลยคุณโยมเห็นไหมต้องมานอนอยู่โรงสี่เหลี่ยม แม้แต่ตอนที่เขารดน้ำศพเห็นไหมน้ำที่รดใส่มือก็ไม่หยุดติดมือเลยก็ต้องไหลลงหมดเช่นเดียวกันนี่เราไปไม่ได้เลยสักอย่างมีแค่บุญกุศลนี่ตอนที่เรามีชีวิตอยู่นี่ที่เราสร้างไว้เท่านั้นนี่ที่จะติดตามตัวเราไปได้ นี่คือให้เราพิจารณาคุณโยมพิจารณานี้ให้ดี นี่คือพุทโธคีเว พวกโลกพวกหลานก็เหมือนกับห่วงผูกเราไว้นี่นี่ละห่วงนอกสำรอกห่วงใน ห่วงในก็คือให้เราพิจารณาเห็นว่าสังขารมันปรุงปรุงแต่ง ปรุงแต่งตัวเรามันปรุงแต่งเรื่องบุญเรื่องกุศลอกุศลมันปรุงแต่งเกี่ยวกับสังขารมันปรุงแต่งให้เกิดขึ้นนั้นเราพิจารณาให้เห็นนี่ นี่คือสังขารมันปรุงแต่ง ให้เรานี้ พิจารณาว่าเออมันเป็นแบบนี้เองเราจะเอามาทำให้เกิดประโยชน์อย่าไปปรุงแต่งมันมาก ปรุงแต่งมันมากมันก็ทุกข์มากมันก็ว่ายึดมากก็ทุกข์มากยึดน้อยก็ทุกข์น้อยถ้าเราไม่ยึดมันก็ไม่ทุกข์ ถ้าเราพยายามปล่อยวางให้ได้คุณโยมเรื่องแบบนี้ปล่อยวางมันบ้าง อย่าอะไรก็อยากจะจะเอาอย่างเดียวมันเป็นความทุกข์ของตัวเราเราจะปล่อยวางปล่อยวางนี่แล้วก็สามก็นึกถึงพระไตรพระไตรก็คือพระไตรรัตน์เนี่ยนึกถึงก็คือพระไตรก็คือไตรก็คือไตรอนิจจังทุกขังอนัตตาไตรไตรลักษณ์ อนิจจังคือความไม่เที่ยงทุกขังก็คือความเป็นทุกข์ อนัตตาก็คือความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนให้เราพิจารณาเห็นว่าอนิจจังความไม่เที่ยงแท้แน่นอนเกี่ยวกับสังขารเนี่ยใครจะนึกเนาะผู้วายชนก็อายุยังไม่ค่อยมากเท่าไรประมาณสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดนี่ก็ต้องมาจากไปแล้วนี่อยู่วัยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวแต่ต้องมาจากไปแล้วนี่ในพ่อแม่ก็เกิดความทุกข์ภรรยาก็เกิดความทุกข์นี่ นี่จัดเป็นทุกข์ของคุณพ่อคุณแม่นะเขาว่าทุกข์ของคุณพ่อคุณแม่นั้นมีสามอย่างสามประการก็คือหนึ่งทุกข์เพราะไม่มีลูก สองทุกข์เพราะลูกประพฤติตัวไม่ดีสามทุกข์เพราะลูกถึงแก่กรรมของลูกตาเนี่ยนี่คือความทุกข์ของพ่อแม่นะคุณโยมทุกข์นี่เนี่ย เกิดความทุกข์นี่อยู่ในวัยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวแท้ๆนี่ก็ต้องมาด่วนจากไปพ่อแม่ก็เกิดความทุกข์ความเสียใจ ภรรยาลูกก็เกิดความเสียใจเพราะว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยเนาะนี่ให้เรานึกถึงพระไตรไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา อนัตตาด้วยคุณโยมอะไรล่ะมันไม่ใช่ตัวตนของเราถ้าเราแยกออกไม่ใช่นะเหมือนกับเราเห็นรถตรงไหนที่เรียกว่ารถถ้าเราแยกล้อ แยกพวงมาลัยแยกประตูมันก็ไม่เห็นรถแล้วพอมารวมกันเสร็จก็เรียกชื่อว่ารถเนี่ยเป็นรถที่เราเห็นนี่ให้เราเห็นนี่คือมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรานี่นึกถึงพระไตรมั่นในพุทธคุณเนี่ยพุทธคุณก็คือคุณงามความดีนึกถึงบุญกุศลนี่ของตัวเรานึกถึงบุญกุศลที่เราสร้างเราทำไว้ตอนที่เรามีชีวิตอยู่มันจะพันมันจะพาเราไปได้ถ้ามันคิดถึงเวลาเราป่วยไข้ไม่สบายให้เรานึกถึงบุญกุศลที่เราเคยสร้างเคยทำไว้นี่มันจะพาเราไปก่อนเลยเพราะว่าจิตมันจะพาเราไปเลย เหมือนบทบาลีที่ว่าจิตเตสังกลิเถ สุคติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองนี่สุคติก็เป็นอันหวังได้ แต่ถ้าจิตเศร้าหมองแล้วทุกขติก็เป็นอันหวังได้เหมือนกันคุณโยมเพราะฉะนั้นจิตเราสำคัญมากถ้ามันคิดถึงเรื่องบุญมันก็จะพาเราไปเลยเสวยบุญก่อนเลยที่เราทำแต่ถ้ามันคิดถึงเรื่องสิ่งที่ไม่ดีถึงเรื่องบาปกรรมมันก็พาเราไปอีกนี่นี่สำคัญมากเลยตัวเราเพราะฉะนั้นนี่เรามาให้เราพิจารณาให้เห็นอย่าประมาทกับชีวิตของเราว่าเรานั้นจะต้องมีอายุยืนยาว ยาวนานนี่เรามองไม่เห็นเลยนะคุณโยมอนาคตข้างหน้าเนี่ยมองไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นขอให้เราสร้างเหตุปัจจุบันให้ดีแค่นั้นก็พอแล้ว สร้างเหตุสร้างปัจจัยให้ดีมีสติอยู่กับปัจจุบันนี้ดีที่สุด สติสัมปชัญญะคือความระลึกได้ความรู้ตัวนี่การที่เราทำอะไรนี่สำคัญที่สุดตอนนี้ อดีตมันก็ผ่านมาแล้วเราแก้ไขไม่ได้แล้ว อนาคตก็มาไม่ถึงแล้วมันอีกไกลเราทำปัจจุบันให้ดีก็ส่งผลดีแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากมาย กับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแบบนี้เองไปคาดหวังมากก็ทุกข์มากเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาร่วมกันส่งดวงวิญญาณของ คุณโยม สิทธวีพันศรีผู้วายชนก็ขอให้เราได้ มีสติก็พิจารณาว่าเราก็ต้องเป็นเฉกเช่นนี้เหมือนกันเหมือนกับเคยไปเห็นที่เขาบอกเขียนไว้ข้างๆเป็นว่าแต่ก่อนเราเป็นเหมือนท่านสักวันท่านก็จะเป็นเหมือนเรามาอยู่จุดนี้เหมือนกันรอแต่เวลาแค่นั้นเอง ฉะนั้นเนี่ยอย่าประมาทนะคุณโยมเพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดในการแสดงพระธรรมสังเวชในวันนี้ ข้าพเจ้าอาตมาภาพก็ขออ้างอิงเอาอำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย และอำนาจบุญกุศลที่คณะท่านคุณพ่อคุณแม่ญาติโยม ภริยาได้กระทำมาแล้วตั้งแต่ต้นจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยหนุนนำส่งไปถึงดวงวิญญาณของ คุณโยมสิทธวีพันศรีให้คุณโยมได้มารับอนุโมทนาบุญกุศลที่ บิดามารดาแล้วก็ภริยาแล้วก็ ญาติพี่น้องได้กระทำมาแล้วนี้เมื่อได้รับแล้วก็ขอหันหน้ามาให้พร แก่แขกเหรื่อที่มาในงานในวันนี้จงมีความสุขความเจริญคือเจริญด้วย จตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ ทุกคนทุกท่านเทอญ